พอดีวันนี้ซื้อไฟฉายมาใหม่ครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูครับ ว่ามันดีจริงไหมนะ เห็นคนซื้อคนใช้คนรีวิวกันเยอะเลยรุ่นนี้ มันคือ P90 ครับ สว่างมากครับว่ารุ่นนี้สว่างมาก เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดให้ดูนะ เดี๋ยวมาดูความสว่างของไฟฉายตัวนี้นะครับ โอ้สว่างมากครับ สว่างมาก โทรศัพท์แทบจะรับแสงไม่ได้ สว่างเป็นวงกว้าง สุดยอดจริง แสงจ้ามากเลย มันก็ส่องได้ไกลอยู่นะ ส่องกว้างส่องไกล เปิดที่แรกก็สว่างสุดเลยนะ สว่างประมาณนี้นะ ดูความสว่างของเขา สว่างคับถนนเลยนะ ความกว้างนะ นี่ถนนคอนกรีตนะ รถสวนกันได้สบายอันนี้ เต็มถนนเลย ส่องเห็นต้นไม้ทั้งต้น อันนี้ step ที่หนึ่ง step ที่สองไฟก็จะหรี่ลงมา ประมาณนี้